ขอเชิญ น้องสกาย น้องเอ็ม น้องเฟรม น้องเมศุภนิดา แล้วก็น้องส้มสลันลักษณ์ขึ้นมาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ แนะนำตัวด้วยตามสไตล์แบบของตัวเองเลย อย่างเช่นเคยดูประกวดไอ้นี่ไหมคะ เวทีมิสแกรนด์นะคะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแนะนำตัวแบบอย่างนั้นเลย เอาแบบเวอร์ชันส่วนตัวเลย นิดนึงนิดนึงค่ะ นิดนึง
อ้าวสวัสดีครับสกายกิตตินุพงษ์เกตเลนครับ
มันธรรมดาไป ขออีกสักนิดนึงครับ ขอบันเทิงอีกสักหน่อย <laughs> ไม่เอา
สวัสดีครับเอ็มสุภักดิ์จอมเกาะครับ
ไม่มีเวอร์ชั่นพิเศษเหรอคะ
ไม่มีครับผมมีแค่นี้ครับ
เอ็มสุภัคนครราชสีมาอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอคะ
แค่นี้แหละครับผม
แค่นี้เลยเหรอคะโอเคค่ะ
ครับผม
น้องเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์ ศุภนิดาเกตุทองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟรม ศุภิสรา เพียวสามพรานค่ะ
สวัสดีค่ะส้มสรัลรักษ์วิทิสารค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนเลย เมื่อกี้ใครแอบปรบมือเสียงดังเชียว โอ้โห มีแฟนคลับ FC มาด้วย มา FC น้องเมย์ศุภนิดา ก็ก่อนอื่นคงจะต้องคุยกันในเรื่องราวของ ทุกคนเนี่ยผ่านแมตช์เยาวชนมาหมด เอาแบบสบายๆ ไม่ต้องซีเรียสนะ นั่งไม่ต้องเกรงสบายๆค่ะ ผ่านแมตช์เยาวชนจนขึ้นมาเป็นทีมชาติชุดปัจจุบันจนตอนนี้เทิร์นโปรต้องใช้ศัพท์แบบนี้เลย เดินอยู่บนเส้นทางอาชีพสายนักกีฬา ตอนเยาวชน เรารู้สึกว่า เปลี่ยนขึ้นมาเป็นนักกีฬาอาชีพตอนนี้เราต้องพัฒนาตัวเองเยอะขนาดไหนแล้วมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนคะสกายคะ
ครับก็แตกต่างจากตอนเด็กครับเพราะว่าตอนเด็กเหมือน ใช้แค่ความแข็งแรงความเร็วแต่พอเหมือนโตขึ้นเหมือนใช้ สมองวิธีการอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยครับความละเอียด
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการซ้อมและพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้ขึ้นมาตลอดเลย
ใช่ครับ
แล้ว รู้สึกว่ามันยากมากไหมคะกับการที่ขึ้นมาเล่นตอนใหม่ๆอ่ะที่ขึ้นมาเล่นระดับโลกตอนใหม่ๆ
ยากครับคือเหมือน ร่างกายอาจจะทันเขาแต่ประสบการณ์ยังไม่ทันครับแรกๆ
อืมค่ะ แล้วถ้ามาเอ็มล่ะคะ
ครับ
รู้สึกว่าตอนที่เราออกไปเล่นรายการ World Tour รายการแรกๆเลยอ่ะ มันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ช่วงแรกๆก็ มันไม่ได้มีความกดดันอะไรมากครับเพราะว่าเราไม่ได้มีแบบมี
ค่ะ
rank หรือมีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบอยู่ในตัวเราเงี้ยครับ
ค่ะ
พอเหมือนแบบตอนเนี้ยมี rank แล้วแบบความรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีความอยากชนะแบบ
อืม
ไม่อยากแพ้ครับให้กับ
ค่ะ
เขาอะไรเงี้ย
อันนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเนาะ
ใช่ครับ
ที่เราจะต้องพยายามพัฒนาตัวเอง
ใช่ครับ
จากการที่เราออกไปแบบว่าไม่มี ranking สบายๆ
ใช่ครับ
อยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบ
ชนะ
ทำ ranking ให้เพิ่มขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่
แล้วน้องเมย์ล่ะคะ อย่าง ล่าสุดจนเราได้ไปโอลิมปิกเกมส์มาด้วย จุดตรงนั้นมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปถึงขนาดไหนบ้างไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความคิดหรือณตอนนี้ค่ะ
ก็ตั้งแต่ ที่ได้ไปแข่งที่โอลิมปิกอะค่ะ ก็ จริงๆเคยรู้มาตลอดค่ะว่าพอขึ้นระดับสูงอะค่ะเหมือนมันจะต้องมีความเคี่ยวหรือว่าความละเอียดมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม
จนกระทั่งที่โอลิมปิกค่ะที่เมย์แพ้อากาเนะแบบว่าสู้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็ เหมือนเพิ่งได้เข้าใจจริงๆว่าความเคี่ยวกับความละเอียดมากๆมันเป็นยังไงค่ะ
มันเป็นประสบการณ์สำคัญกับโอลิมปิกครั้งแรกของเราเนาะ และในปีตอนช่วงที่เก็บคะแนนโอลิมปิกอยู่อ่ะ มันโอ้โหสาหัสสากรรจ์ขนาดไหน
ก็สาหัสมากค่ะก็ เมย์ก็ร้องไห้เกือบทุกรายการเลยค่ะกับพี่กิฟพี่วิว
ค่ะ อ๋อ แสดงว่า พี่ใหญ่เป็นพี่เลี้ยงนะคะพี่กิฟเป็นพี่เลี้ยงอยู่ แล้ว พอเรารู้ตัวว่าเรา qualify ได้ไปโอลิมปิกแล้ว ณ เวลานั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
ตอนนั้นกินข้าวไม่ลงค่ะ
จริงปะ
ใช่ค่ะ
มันตื้นตันเต็มๆเลย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอคะ ทำไมมันทำไม
<laughs> ก็ร้องไห้เหมือนกันค่ะ
เพราะเราก็
กับสองคนเหมือนกันค่ะ
กับพี่กิฟพี่วิวอยู่ดี เพราะเราคาดหวังกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ทำได้สำเร็จเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่ เป็นสิ่งที่นักกีฬาต้องเจอดีกว่า ถ้าถามว่าในสนาม หลายๆคนอาจจะบอกว่าการเล่นกีฬามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าชิล ชิลและสบาย แต่ถามว่าจริงๆแล้วการเป็นนักกีฬามันชิลจริงไหม มันกดดันมากขนาดไหน หรือว่ามันชิลอย่างที่ทุกคนเขาบอกกัน
อืมไม่ชิลค่ะ
ไม่ชิลเนาะ
ก็เจอทั้งหมายถึงว่ากดดันจากทั้งตัวเองแล้วก็ส่วนใหญ่จะกดดันตัวเองมากกว่า
ค่ะ
ใช่
เพราะจริงๆมันมีความคาดหวัง
ใช่แล้วก็ เราแทบจะกดดันเหมือนทุกๆแต้ม
ค่ะ
ใช่
แล้วพอยิ่งถ้าเรามีอาการบาดเจ็บมารบกวนแบบนี้มันรู้สึกยังไงบ้างคะน้องเฟรม เพราะมีช่วงนึงน้องเฟรมก็บาดเจ็บเนาะ
มันต้องคิดหมายถึงว่าจากเดิมมันก็ต้องคิดมากขึ้นว่า ต้องเคลื่อนที่อีกจะเจ็บไหมอะไรอย่างงี้มีระวังหลายหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนักกีฬากับเรื่องอาการบาดเจ็บจริงๆเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ละคนก็คงจะต้องระวังกันเรื่องนี้ด้วยนะคะ น้องส้มตอนนี้อีกสัปดาห์หนึ่งจะเดินทางไปแข่งขันที่ World Junior ปีนี้ไปเล่นได้เป็นปีสุดท้ายถูกไหมคะ
ค่ะ
เป็นปีสุดท้าย ณ ตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆตอนนี้หนูก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ค่ะแต่ก็เหมือนตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เจ็บแบบว่าหนักสาหัสมันก็ยังสามารถประคองไปแข่งได้อยู่ค่ะตอนนี้ก็เตรียมตัวฝึกซ้อมทั้งร่างกาย
ค่ะ
weight training แล้วก็ทักษะกีฬาก็เตรียมตัวมาเกือบ100%ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอส่งกำลังใจเชียร์กัน ทั้งตั้งแต่ประเภททีม
ค่ะ ค่ะ
นะ ที่จะเล่นในอีก2สัปดาห์
วันที่30นี้ค่ะเริ่ม
เริ่มแข่ง เดินทางก็อีกไม่กี่วันนี้แล้ว
ใช่ค่ะวันเสาร์ที่28นี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แข่งขันประเภทบุคคลต่อด้วย
ใช่ค่ะเริ่มวันที่7ค่ะ
นะคะ เห็นรายชื่อหรือยังตอนนี้ว่ามีใครเดินทางไปแข่งขันบ้าง หญิงเดี่ยวของเรา
เออยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยเหรอก็ดีนะคะ
ยังเลย
ก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่าไม่ต้องสนใจคู่ต่อสู้ ว่าจะมีใครเดินทางไปบ้าง แล้วก็ไปเจอกันในสนามไปเลยเนาะ ถ้าพี่จะถามถึงทั้ง5คนว่า จากเรื่องราวที่เราเป็นตัวเองมีความพิเศษยังไงที่สามารถพาตัวเองจากเยาวชนที่เล่นแบดกันเยอะมาก ในประเทศไทยเล่นกันเยอะ และพาตัวเองเดินทางมาจนถึงระดับโลกได้ พี่สกายคิดว่าตัวเองมีจุดเด่นแบบไหนคะ ด้วยสไตล์การเล่นก็ได้วิธีการหรือแล้วแต่ได้เลยค่ะ <laughs>
ก็ด้วยวิธีการเล่นนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือน เร็วมาตั้งแต่เด็กแล้วครับใช่ แล้วก็ใช้เหมือนใช้ความเร็วตัวเอง
ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร
เอามาสู้กับเอามาสู้กับเขามากกว่าครับ
เราเป็นสายจี๊ดจ๊าด
ครับ
ชอบเล่น double แสดงว่าเป็นมือหน้า ด้วยตามสไตล์อยู่แล้ว
หลังก็ได้ครับ
หลังก็ได้ ตบก็มันอยู่ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าจริงๆชอบเล่นหน้าหรือเล่นหลังมากกว่า
หน้าครับ
ชอบเล่นหน้ามากกว่า ตามสายสไตล์จี๊ดจ๊าดของเราเลย
เหนื่อยน้อยกว่าครับ
เหนื่อยน้อยกว่า โอ้ยแย่ <laughs> คนอื่นรู้หมดเลย <laughs> แล้วพี่เอ็มอะคะ ว่าเรา มีสไตล์อะไรที่เป็นจุดเด่นที่คิดว่าพาตัวเองขึ้นมาอยู่ใน อันดับ top ของโลก แล้วก็พาตัวเองเข้าสู่โอลิมปิกเกมส์ครั้งล่าสุดได้ค่ะ
ก็น่าจะเป็นพวกแบบว่าเรื่องความเร็วหนักอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็
ค่ะ
พามาสู่แบบระดับโลกได้อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ใช่
ฉายาเรา M79 นี่เราชอบไหมอะ
ได้หมดครับผม
ได้หมดเลยเหรอ
ครับผมใครเรียก
เรารู้สึกว่าตัวเองตบหนักแบบนั้นจริงไหม อย่างที่ฉายาที่เขาเรียกให้จริงไหม
ก็ ไม่ได้ตบหนักขนาดนั้นครับแค่แบบว่าคนอื่นเขาอาจจะเห็นว่าเราตบหนักแต่ในสายตาเราอะอาจจะยังไม่หนักพอเพราะว่าเราออกไปแข่งต่างประเทศเงี้ยครับเขามีหนักกว่าเราอีก
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเราก็มีความหนักตรงนี้แหละที่เป็นตัวชูโรงของเราเลย
ใช่ครับ
ลงสนามฟาดอย่างเดียวแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ และณตอนนี้ก็คิดว่าจุดเด่นตรงนี้ก็ยังคงเป็นจุดเด่นของเราในการต่อสู้ต่อไป
ใช่ครับผม
นะคะ เร็วจี๊ดจ๊าดแล้วก็หนัก
ครับผม
น้องเมย์ศุภนิดาล่ะคะ
ของเมย์ก็น่าจะเป็นเรื่องความเร็วค่ะกับ
ค่ะ
เกมบุกค่ะ
ความเร็วกับเกมบุก ซึ่งจริงๆพี่ก็เห็นเมย์มาตั้งแต่เด็กๆ เมย์ก็ตบปั่นตบปั่นแบบนี้มาตลอด ทำไมอยู่ดีๆเราถึงตั้งแต่เด็กๆเลยเราเป็นคนชอบเล่นสไตล์นี้เลยหรือเปล่า หรือว่า โค้ชเขาพาเรามาในทิศทางนี้ที่ตบปั่น เพราะสายหญิงเดี่ยวอ่ะ ต้องยอมรับก่อนอยู่ดีๆจะมาเทขาคู่สองขาตบแบบนี้เนาะพี่กิฟต์ ไม่ค่อยมีนะ ใช่ไหมคะอ่ะทำไมแบบเทคตบมันชอบ
ค่ะ ก็ด้วยสไตล์ตอนเด็กๆเนี่ยค่ะก็อยู่ทีไทยแลนด์นะคะเป็นพี่อ๋องสอนก็
ค่ะ ค่ะ
เหมือนแกก็ใช้ความเร็วกับเกมบุกอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วบวกกับว่าเหมือนตอนเด็กๆเขาให้ฝึกกระโดดแล้วก็เมย์กระโดดได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ชอบเกมบุกมากกว่าค่ะ
เพราะมันหาน้อยคนที่จะ take ขาคู่ ถ้าพี่ให้ตบแบบไม่ take ขาคู่ ยืนตบเฉยๆกับ take ขาคู่ ชอบตบแบบไหนมากกว่า
เทคค่ะ
เอา take มันเหนื่อยกว่านะ
เหนื่อยกว่าค่ะ
แต่ว่าประสิทธิภาพเราชอบกว่าถูกไหม
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่มันออกมาลูกตบมันมีประสิทธิภาพมากกว่าถูกปะ
แต่ถ้าให้ยืนตบตอนนี้ก็เหมือนจังหวะมันไม่ได้ด้วยค่ะใช่ค่ะ
มันไม่ได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นสไตล์ประจำตัวไปแล้ว ก็คือเรื่องของเกมบุก ซึ่งก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าในหญิงเดี่ยวตอนนี้สายจี๊ดจ๊าดเกมบุกถือว่าเป็นสายที่กำลังมาถูกปะคะถ้าให้เปรียบเทียบเราชอบในตอนนี้หญิงเดี่ยวอ่ะเราชอบสไตล์บุกของใคร ยกเว้นตัวเองแล้วอ่ะนอกจากตัวเองให้ดูตอนนี้ระดับโลกเลย ranking world ranking เนี่ยเราชอบสไตล์บุกของใคร มีใครที่แบบอุ้ยบุกโดนใจชอบมีไหม
ไม่มีค่ะ <laughs> มีแต่บุกหนักอะค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ บุกหนักใครหนักใครตบหนักสุด
ก็ จริงๆสินทุอย่างนี้ก็หนักค่ะ
สินทุหนักแต่ไม่เทคเพราะเขาได้สูง
หนูว่าจริงๆพี่เมรัชนกก็ตบหนักค่ะ
ก็ตบหนัก แล้วมีใครหนักอีกในหญิงเดี่ยวมาลินหนักไหม หรือว่าร้องดังอย่างเดียวไม้ไม่ดัง
มารินเร็วค่ะเร็ว เมย์มองว่าเป็นเร็วมากกว่า
เร็ว เป็นเร็ว แล้วมีใครอีกอ่ะอันเซยองไม่ค่อยได้ตบ
ค่ะ
เนาะก็จะประมาณนี้สินทุหนักๆพี่เมย์หนักๆเพราะนั้นถือว่าเป็นจุดประสงค์ถือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นจุดเด่นสำคัญของเกมหญิงเดี่ยวสมัยนี้เลยไหมถ้าถามน้องเมย์อย่างให้แนะนำน้องส้มจริงๆแล้ว
เมย์มองว่า จริงๆบุกก็สำคัญค่ะแต่ หญิงเดี่ยวสมัยนี้ก็ต้องค่อนข้างที่จะตีนานค่ะ เหมือนว่าเราก็ต้อง control ได้แล้วก็ต้องหาจังหวะบุกได้ค่ะ
แจกได้แน่นอนนานได้แล้วถึงเวลามีจังหวะต้องฉวยโอกาสทำได้ ค่ะ แล้วถ้ามาถึงน้องเฟรม โดยปกติแล้วเนี่ยเล่นคู่ผสมเนี่ยหน้าเน็ตอ่ะ ประกบไวอยู่แล้วถามจริงๆว่ากลัวลูกตบผู้ชายไหม
ตอนนี้ไม่ได้กลัวลูกตบแล้วค่ะ
ไม่กลัวแล้วกลัวอะไรคะ <laughs> กลัวพี่โอมเหรอ
นิดหน่อยค่ะมีบ้างค่ะ
มีบ้างนิดหน่อยใครตบหนักที่สุดเลยในบรรดาที่เล่นมาเลยในคู่ผสม
จริงๆอ่ะมันตบหนักก็คือใกล้ๆกันหมดเลยใช่
เหมือนกันเจิ้งซีเว่ยหนักมะ
หนักหนักอยู่เหมือนกันค่ะ
หนัก เฟิ่งหยันเจ๋อล่ะ
ไม่ไม่ไม่หนัก
ไม่หนักโซซุนแจล่ะ
หนักอยู่ค่ะ
หนักปะ ชอบเป็นพิเศษเหรอ
เปล่า
อ๋อเปล่าไม่เดี๋ยวบอกพี่ลับหลังได้ไม่เป็นไรไม่บอกหน้าสื่อแต่ว่าตบหนักไหมโซซุนแจหนักเหรอ
หนักเหมือนกันค่ะ
หนักเหมือนกัน
ส่วนใหญ่มันจะใกล้ๆเคียงกันหมดคนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
ใกล้ๆเคียงกัน วาตานาเบะหนักไหมพี่อยากรู้เอาจริงๆ
ไม่หนักแต่ลูกตัดน่ากลัวเฉยๆจังหวะขึ้น
ไม่หนักแต่มีจังหวะดึงเบรกมือ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วพี่บาสหนักไหม
มัน ไม่หนักค่ะ
<laughs> อันนี้แหมจะให้น้องแซวพี่บาสไม่ยอมเลย
เดี๋ยวรอดูในสนามดีกว่า
รอดูในสนามแซวเล่นแซวเล่นนะ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้น ตอนนี้ลูกตบหนักๆอะไรเงี้ยถือว่าเราเจอมาหมดแล้วล่ะเนาะเพราะฉะนั้นรูปแบบเกมน่าจะอยู่ที่จังหวะของวันแล้วไหม คู่ผสม
ก็อยู่ที่ หน้าที่ของแต่ละคนด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ข้างหน้าต้องทำอะไรเพื่อคนข้างหลังถ้าคนข้างหน้าไม่ได้ทำลูกที่คนข้างหลังไม่ถนัดก็ เกมก็เดินต่อไปไม่ได้
ค่ะและถ้าถามถึงผู้หญิงกันบ้างผู้ชายใครตบหนักไปแล้วผู้หญิงถ้าแบบประกบหน้าเน็ตเลยอย่างเงี้ย หัวยาเฉียงเงี้ยเป็นยังไงแบบเรารู้สึกว่าใครที่เล่นหน้าดีมากๆในไอเดียเรา
เอาที่เล่นปัจจุบันใช่ไหมคะ
ที่เล่นปัจจุบันเลยค่ะ
ที่ เล่นปัจจุบันก็มีห่วงย่าเฉียงแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย
ค่ะ
ใช่แล้วก็จะเป็น
แชร์ยูจุงนี่ดีไหมดี
ดีค่ะใช่
มีใครที่ดีอีกจี๊ดจ๊าดแบบเวลาประกบหน้าด้วยเราจะอึดอัดเป็นพิเศษอะไรเงี้ยมีไหม
ก็จะเป็น สไตล์มาเลอินโดอะไรเงี้ยประกบหน้าเร็วๆ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าก็คือก็สู้กันได้แต่ว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่คือผู้หญิงทุกคนก็คือประกบหน้ากันเร็วหมดเลยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นในมือนับ1 ถึง 10อะไรเงี้ยทุกคนก็คืออยู่ในตำแหน่งหน้าก็คือประกบหน้ากันเร็วหมดเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นจังหวะเกมตอนนี้มันขึ้นอยู่แต่ละวันแล้วเนาะ
อ่าใช่ด้วยค่ะ
เนาะ ถ้าพี่ถามทั้ง5ท่านอีกคำถามหนึ่ง มันเคยมีความรู้สึกช่วงไหนไหมที่เรารู้สึกว่า เราเหนื่อยมากเลยหรือบาดเจ็บหรือว่า อยากจะหยุดพักก่อนหรือพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีใครมีช่วงเวลาแบบนั้นบ้างไหม เจ็บมากๆเลยอยากจะหยุดพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไหมสกายตอนเจ็บข้อมือเป็นยังไงเหนื่อยมากเบื่อไหม ตอนที่เราบาดเจ็บแล้วเราเล่นไม่ได้ดั่งใจ
เจ็บ
เราพาตัวเองกลับมาสู่ เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจที่ดีอีกครั้งได้ยังไงหลังจากที่เราบาดเจ็บไปแล้ว
มันอยู่ในช่วงเก็บคะแนนโอลิมปิกด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ก็คือเรามองให้ถึง เก็บคะแนนให้เสร็จแล้วก็ค่อยพักทีเดียว
เพราะฉะนั้นช่วงเก็บคะแนนโอลิมปิกมันเลยทำให้เราท้อไม่ได้
ครับ
ถอยไม่ได้พอดีตรงจุดนั้นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
และอย่างน้องเฟรมนะคะตอนที่เราบาดเจ็บเรามีรู้สึก เบื่อเบื่อบ้างไหมคะ
ไม่เบื่อค่ะแต่เจ็บจนทนไม่ไหวอะก็มี
เจ็บจนทนไม่ไหวแล้วเราพาตัวเองหลุดออกจากความรู้สึกที่แบบมันทนไม่ไหวแล้วแต่ยังต้องซ้อมและต้องเล่นต่อไปตรงนั้นเรามีจุดอะไรที่พาตัวเองหลุดจากตรงนั้นมาได้คะ
อืจริงๆก็ตั้งเป้าหมายไว้ดีกว่าแล้วก็เจ็บแล้วก็ เอาเท่าที่ความสามารถเราได้แล้วก็
ค่ะ
ค่อยดูแลตัวเองให้มากขึ้นจากเดิมแค่นั้น
นะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่เชื่อว่าน้องๆก็จะมีจุดที่ ในทุกๆวันที่ซ้อมเหนื่อยแหละเนาะมีวันไหนไม่เหนื่อยก็คงไม่ใช่ซ้อมกีฬาแล้วเนาะแต่ว่าแต่ละคนก็คงจะต้องมีจุดที่พาตัวเองก้าวข้ามจากความเหนื่อย ความเบื่อ ที่จะต้องเจอกับมันในทุกๆวันแล้วก็พาตัวเองสู่เวทีการแข่งขันได้น้องวิวน้องส้มมีอะไรอยากแซวพี่วิวไหมคะ พี่วิวทานเก่งไหม
<laughs>
ทานเก่งไหม
ก็ทานเก่งค่ะทานเก่ง
แซลมอนอะแซลมอน
แซลมอนเออก็ทานนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแกงกะหรี่ค่ะโคโค่ชอบกินโคโค่แล้วก็ชานมไข่มุกค่ะ
อ๋อ
ชอบกินดึกๆมันจะฟินกว่าค่ะ
เหรอ
อ่าค่ะ
<laughs> จบเลย เมย์มีอะไรอยากแซวพี่กิฟพี่วิวหน่อยไหม ในฐานะที่เขาเป็นพี่ใหญ่อยู่ข้างๆเราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่มีค่ะ
ไม่แซวเหรอแซวดีก้าหน่อย
ก็ยังสวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
ถึงแม้ว่าอายุจะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถือไม่คำว่าแซวเหมือนเดิมได้แต่อายุจะมากขึ้นห้ามพูดเพราะว่าพี่กิฟบอกไว้ว่าเราจะไม่อายุมากขึ้นเราจะสวย
<laughs>
2,000 ปีไม่อยากแซวใครหน่อยเหรอ
ไม่มีค่ะน่ารักเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมค่ะ
น่ารักเหมือนเดิมเลยเหรอสกายแซวอะไรบาสหน่อยไหม
ใช่ค่ะ
แซวหน่อยดีอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เยาวชนเป็นแชมป์ด้วยกันตั้งแต่จูเนียร์ขึ้นมาไม่อยากแซวอะไรสักนิดหนึ่งเหรอพี่เปิดโอกาสให้แล้วนะ ไม่มีเลยเหรอ โอเคพี่กิฟถามใครไหม พี่กิฟถามได้พี่กิฟ
ไม่ถามค่ะแต่เสียใจนิดนึงค่ะปกติพูดเก่ง
ใช่ไหมอ่ะวันนี้ขึ้นมาไม่ช่วยพี่ตาทำงานทำมาหากินเลยอ่ะใช่ป่ะโอ้สกายอ่ะเสียใจอ่ะไม่ช่วยทำมาหากินเลยอ่ะวันเนี้ย <laughs> วิวมีอะไรอยากแซวน้องไหมพี่วิวแล้ววินดา ทักทายน้องหน่อยไหมมูนา ไม่มีเลยเหรอพี่บาส อ๋อเหรอกลัวโดนช่วงเอาคืนเหรออย่าไปกลัวดิ พี่วิวกุลวุฒิละลูก มีอะไรอยากถามอะไรใครหน่อยไหมบนนี้ ไม่มีเลยเหรอเนี่ยนักกีฬาเขาไม่เล่นกันเองค่ะเพราะฉะนั้น ถึงคราวคนอื่นที่ต้องถามแล้วค่ะมีไหมคะ พี่โอมมีไหมอยากถามอะไรไหม พี่เอกมีถามอยากถามไหมคะพี่เป้มีอยากถามไหม พวกกันเดี๋ยวโดนบ้างข้างหลังมีคำถามเดี๋ยวพวกกันไม่กล้าเล่นกันเองโอเคค่ะมีคำถามถามได้เลยค่ะ
Cheat day มีไหมเราชอบทานอะไรอะไร
เอาสกายก่อนเลยปกติ cheat day เป็นยังไง
ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวัน cheat day ทุกวันคนนั้นไม่มีวันดูแลสุขภาพเลยค่ะทานอะไรชอบทานอะไร cheat day ของเราเนี่ยในความหมาย ชานมไข่มุก
ไม่ค่อยจะเป็นพวกบุฟเฟ่ต์มากกว่า
บุฟเฟ่ ถ้าเข้าบุฟเฟ่ร้านไหนร้านนั้นพังไหมคะ พังแหละเนาะ
พัง
ดู อะไรนะ ของหวานพังอย่างเช่นร้านไหนที่ไปประจำเลย ปิ้งย่างหรือว่าชาบู
ชาบูครับชาบูแล้วก็อาหารญี่ปุ่นครับ
เพราะฉะนั้นทุกร้านที่เปิดอยู่เตรียมปิดได้เลยนะคะถ้าสกายจะไปทุกคนเตรียมปิดได้เลยนะคะโอเคมีคำถามอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะน้องๆวันนี้มาแบบเรียบร้อยอุตส่าห์เตรียมไว้ว่าสบายๆเพราะฉะนั้นขอบคุณน้องๆทั้ง5คนมากๆค่ะขอบคุณค่ะ